สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิมาอัปเดตต้นอันนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต้นอะโวคาโด เบิ่งแหน่ ส่วนสิคิดชื่อออก อันนี้ที่ป้าเดือนนั่นใส่อันแก้วเนาะค่ะเนาะ พอมันนั่นป่งยอดขึ้นจักหน่อย ป้าเดือนก็เลยเอามาลงดิน กำลังงาม เบิ่งแหน่ มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ การเพาะใส่แก้วน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเพาะใส่แก้วน้ำมันขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกต้นหนึ่งของป้าเดือนนั่นอยู่ทางพู้นน่ะ อีกต้นหนึ่ง ป้าเดือนเพาะอยู่สามอันเนาะค่ะเนาะ อันต้นหนึ่งหอยทากกิน ขึ้นมาแล้วหอยทากกินของป้าเดือน อันนี้ไคอยู่หอยทากบ่กิน มื้อเช้านี่ป้าเดือนมาเก็บหอยทากออกอยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอะโวคาโดป้าเดือนต้นสูงสูงงามงาม อันนี้ต้นนั่นใหญ่เขา ใหญ่ใหญ่ใหญ่คักพุ้นน่ะ สูงคัก สูงลิ่วเลยพี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ อันนี้ต้นที่ป้าเดือนเพาะก่อนเนาะ นี่ป้าเดือนเพาะแล้วป้าเดือนก็ขนเมือบ้าน มันสูงหลายป้าเดือนได้ตัดยอดไว้พุ้นน่ะ ป้าเดือนตัดยอดไว้แล้ว ย้านมันสูงมันท่วมหัวป้าเดือน มันสิท่วมหัวเงียนมือก็เลยตัดยอดไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ งามงาม ลองเฮ็ดคือป้าเดือนลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดหลายเทื่อหลายรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาใส่แก้ว แต่ว่าต้องขยันนั่นเปลี่ยนน้ำ คันบ่เปลี่ยนน้ำเขาสิเน่าเนาะค่ะเนาะ น้ำอย่าให้เขาเหม็น เพราะว่าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ต้องดูแลความสะอาดให้เขาให้พร้อม เพราะว่าเชื้อรามันสิเข้าไปกินเขา ป้าเดือนเปลี่ยนน้ำคุมื้อเดะนี่ พอมันนั่นมาป่งยอดขึ้นจักหน่อย พอโผล่ๆ ส่ำกันกับประมาณน้อยๆ พอปิ่มๆ นี่ก็เอามาลงดินโลดเด้อค่ะเด้อ มันจั่งค่อยนั่น คันเฮาเฮ็ดควบแน่นก็ดีคือกัน ควบแน่นก็ดี เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดควบแน่นก็มี แล้วก็เฮ็ดเพาะจากแก้วน้ำก็มี ป้าเดือนเฮ็ดทดลองเบิดซุอันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้ผลบ่ ก็ได้ผล ได้ผลพี่น้อง ได้ผล นี่ล่ะป้าเดือนเอามาให้เบิ่ง ป้าเดือนเฮ็ดหลายรอบแล้ว บ่แม่นเฮ็ดรอบเดียว แต่ว่ามันใช้เวลานานเนาะค่ะเนาะ กับเฮาอย่าเปลี่ยนให้ อย่าให้ปล่อยให้น้ำเน่า น้ำเน่าแล้วมันสิเฮ็ดให้เขาอันนั้น เขาเน่า เพราะว่าต้องขยันเปลี่ยนน้ำ ป้าเดือนเปลี่ยนน้ำคุมื้อ เปลี่ยนน้ำคุมื้อ คุมื้อ มาเปลี่ยนน้ำ มันใช้เวลาโดนเติบเด้ สั่วสิป่ง เพราะว่าหมากอันนี้เขาใหญ่แล้ว สั่วเขาสิป่งยอดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ก็โดนเติบอยู่เด้ ที่ป้าเดือนเฮ็ด ตามป้าเดือนศึกษามาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมา ดินจั่งซี้คือกัน บ่อยากให้มันเป็นเชื้อรา เวลาผสมดินเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมใส่ปูนขาวเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนใส่ปูนขาวนำ ใส่อันนั้นนำ ใส่น้ำขี้เถ้านำพู้นน่ะ ป้องกันบ่ให้มดตัวนั้นเข้ามา แล้วก็ใส่ดินผสม ผสมดิน ผสมขี้งัวนำเนาะค่ะเนาะ ผสมหลายอย่าง เอาหมักไว้จักอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อ หมักไว้จักอาทิตย์หนึ่ง บ่แม่นผสมแล้วเอามาปลูกเลย ต้องหมักไว้ พวกเศษไม้เศษไหลคือกัน เศษใบไม้เห็นบ่ ของป้าเดือน เพราะว่าป้าเดือนก็หมักใบไม้ใบไหล หมักเศษอาหารจากที่เรากินแล้ว เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดประจำเนาะค่ะเนาะ ยามนั้นป้าเดือนก็เอามาใส่ต้นไม้ต้นไหล ป้าเดือนเฮ็ดประจำ กินเศษอาหารเหลือกินเหลือใช้ เราก็บ่ถิ่ม เราก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้ มาเป็นปุ๋ยของพืชเนาะค่ะเนาะ มาเป็นปุ๋ยของพืช ใหญ่ไวไวพี่น้อง อะโวคาโดเบิ่งแหน่ พู้นน่ะใหญ่เห็นบ่ ต้นแข็งแรงคือหยัง ต้นอัวซ้ำ ต้นอวบซ้ำ คือกันกับต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ที่ป้าเดือนเฮ็ดน่ะ นี่ แข็งแรงคือหยังพู้นน่ะ ลำต้นบักใหญ่เลยนี่ สูง ป้าเดือนเพาะกู้ปีแล้ว ปีกายนี่ป้าเดือนก็ขนเมือบ้าน นี่เบิ่งพี่น้อง งามงาม เราต้องเพาะจั่งซี้ล่ะไว้ อันนี้ป้าเดือนเอาถาดรองไว้ เพราะว่าป้าเดือนย้านนั่นรากแก้วเขาเข้าไป อันนั้น ย้านรากแก้วเขาโผล่ลงดิน เวลานั้นมันสิถอนยาก เพราะว่าป้าเดือนสิเอาไปปลูกไฮ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือกันนี่ ต้องเอาถาดมารองไว้ เวลานั้นรากเขาค่อยสิบ่หยั่งลงดินให้ป้าเดือน เพราะว่าป้าเดือนสิเอาเมือบ้านไปปลูกบ้าน ป้าเดือนบอกเพิ่นแล้ว เบิ่งพี่น้อง หอยทากมันมากินอันนี้ คืนเดียวเกลี้ยงตับเลย ป้าเดือนเก็บหอยทากออกแล้วนะ ตะกี้ใบหนาหนา เบิ่งดูหอยทากมากินให้ป้าเดือนเกลี้ยงตับเลยมึงนะ หอยทากมากินอันนี้ป้าเดือนมึงนะ มากินจนเบิดเลย จนใบบ่เหลือเลยมึงนะ เบิ่งดูพี่น้อง กินคักกินแน่เลย จนบ่ยั้งเลย กินใบอันมันเนาะค่ะเนาะ ไม้กระถางคันเราบ่หดคู่มื้อบ่ได้เด้ ฝนตกกัน มันบ่เปียกเลิกเนาะค่ะเนาะ ต้องหด ป้าเดือนหดคู่มื้อ หดเช้า ยามแลงก็บ่ได้หดดอก หดแต่ยามมื้อเช้า มากินนั่นใบกินอันนี้เบิด เบิ่งแหน่ โกนเบิดเลยของป้าเดือน แต่กี้ใบงามๆ โกนเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โกนเบิดเลย เบิ่งแหน่ อันนี้เป็นใบชะครามเด้อค่ะเด้อ อันนี้ใบชะคราม ป้าเดือนเอายอดใบชะครามมาปลูก เอาต้นมันนั่นเอาไปเสียบ มันกำลังนั่น อันนี้เอาขี้งัวใส่กำลังสิเขียวขึ้นมา ใบชะคราม อันนั้นต้นกำลังสิแตกกอหลาย แสงเงินแสงทองของป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ กำลังแตกกอหลาย มึงป้าเดือนสิพามาเบิ่งอันนี้ พาให้เบิ่งทางพี้ เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนเอานี่มาปลูก กำลังเกิดยอดพุ้นน่ะ เต็มเลยเนี่ย เบิ่งแหน่ เกิดยอดขึ้นมาแล้ว อันนี้ต้นนั่น แก้วสารพัดนึกของป้าเดือนนั่นนี่ กำลังงาม เห็นบ่ กำลังแตกกอขึ้นมา อันนี้มันมือเสือเด้อค่ะเด้อ นี่มันมือเสือ ป้าเดือนเอามาปลูกกำลังงาม พู้นอีกต้นหนึ่งอยู่พู้น นั่นก็มันมือเสือ นี่ก็มันมือเสือคือกัน นี่กำลังเกิดใบขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่ งามคือหยังนี่ ให้มันใหญ่จักหน่อย ป้าเดือนจั่งค่อยสิอันนั้น มันเกิด กินแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มันมือเสือ หัวบักใหญ่เลยเด้ ป้าเดือนก็สิเอาไปปลูกไว้ให้เพิ่นนำ เอาเมียนำเนาะค่ะเนาะ มันมีสองอันต้น อันนี้มันมือเสือนี่ นี่ขมิ้นป้าเดือนเอามาปลูกกำลังสิงาม เพิ่นให้มา กำลังสิป่งยอดออก ป้าเดือนตัดแล้วเอามาปลูก กำลังสิป่งยอดเนาะค่ะเนาะ กำลังงาม อันนี้ก็ต้นอันเขาเอิ้นต้นสละอะ นี่ป้าเดือนเอามาปลูก เจ้านายป้าเดือนกิน ป้าเดือนก็เลยเอามาเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ ต้นสละป้าเดือน เดือนสิขนเมียไปปลูกบ้าน ขนเมียไปปลูกบ้านเบิดละ นี่เบิ่งดู พี่น้องเห็นบ่ มันกำลังสิป่งยอด นี่กำลังสิป่งยอดมา มันก็ใช้เวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนมันสิป่งยอดได้ กำลังป่งยอดมา อันนี้ซุมนี่มันป่งยอดแล้ว มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ป่งยอดแล้ว มันก็เกิดขึ้นมา มันก็งามเนาะค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็งาม งามงาม อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูเด้ ป้าเดือนเอามาเปลี่ยนกระถางใหม่ มันกำลังสิติดใบ ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งต้นอันนี้นะ งามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปอยู่กันกับอันมันมือเสือนี่ล่ะ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much สวัสดีค่ะ